อิ้ว เก็บแล้วเห็ดระโงกดอกแรกของปีนะคะ อิ้วสวยมาก สอง สาม
มันคือดอกอันนี้แท้ ดอกหน่อยแท้ ฮะ ถ้ามีนี่นี่
ไหนอย่าพึ่ง
เอาอย่าเพิ่งนี่ไง
พี่ดูก่อน
นั่นนั่นนั่นนี่ นี่นี่นี่
อุ้ยตั้งสามดอก
อุ้ย
นู่นนู่นดอกหนึ่งบานแล้วนั่น
จามสิได้ ไหน
มันเด้อยู่ไกลต้น
โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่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 
ไหนไหนไหน
นี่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 มาดูมาดูนี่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 
โอ้ยอุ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 ้ย เมืองเมืองเมืองพี่น้องเมืองอุ้ยเห็ดระโงกออกแล้วจ้า
อืม
อยู่ Ubon นะคะ
อืม
เก็บกับน้องสาวค่ะน้องโล
เอาไปเลย สาวเขาเดี๋ยวออกที่ถูกกันนะ
เออ เก็บเลยเก็บเลย พี่จะรอเอาทีหลังดอก
อ่ะ ให้ เอาโลด เดี๋ยวก็จะไปทำงานนะ ใส่ใส่
มันยังไม่โผล่มันยังไม่โผล่ เดี๋ยวให้ยายเตะมาเบิ่งรอบหลัง
เป็นเรื่อง
วิดีโอนะคะนี่คือ เห็ดผึ่งคือกันเด้อค่ะเขาเอิ้นเห็ดเพชรผึ่งน้ำอ้อยคล้ายๆเห็ดตับเต่าค่ะ กินได้คือกันแกงสิมีรสเฟื่อนจักนิดนึงแต่แกงเป็นเห็ดร่วมก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ เลยค่ะเห็ดผึ่งน้ำอ้อยค่ะ เดี๋ยว มีออกเยอะอยู่เด้แถวนี้นั่น หาดีๆ
มันแก่แล้วตัวนี้นี่
ไป
มันแก่แล้ว
เลย
มันแก่แล้วนี่
ดอก ใหญ่เปิงเซิง
เอาไปให้เป็นแนว
เอาไว้เป็นแนว ไม่ได้หากินไกลเลยค่ะนั่นค่ะ ตึกที่ทำงาน ไม่ได้เข้าป่าเข้าดงนำเขาดอกเข้าป่ากับบ่ทันเขา คนหลายหลายหลายกว่าเห็ด โอ้ย เอาเสียงมอเตอร์ไซค์ ระโงกเหลืองค่ะ โอ้ย บานแล้ว นี่ค่ะสองดอกตูม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยค่ะ เก็บผู้เดียว อีกแล้ว อาสิ ยังบ่ดีเท่าใดเด้อค่ะ เพิ่งหัดถ่าย บ่ถูกใจผู้ใดก็ขออภัย ดอกไง เห็ดผึ้งน้ำอ้อย สองดอกเอ้ย เกิดในป่ายางกินได้บ่น้อ นี่ดอกหนึ่ง แกงใส่หมูก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ แกงเป็นเห็ดรวมแต่ต้องคนหูจักอีหลีเด้อค่ะจึงกินไปเก็บทั่วทีบเด้อ นี่เห็ดผึ้งขม โอ้ยพอเห็ดถ่านอีกแล้วนี่ วาสนาได้เก็บแต่เห็ดถ่าน ไปหนึ่ง ตำแจ่วแซ่บคือกัน เห็ดธรรมดาก็ได้ อืม เห็นแต่ไก่เห็ดถ่านเถาอือ ดอกตุ้มๆบ่มีบ่ พูนโอ้โห ดอกหนึ่ง บ่ใหญ่ก็แนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ดอก กลมกลืนไปกับใบไม้ เฮ้ยเอาเร็ว เฮ้ยคุณ แกงได้หม้อหนึ่ง ดอกเดียว ยังพออยู่ เห็ดผึ้งแดง อู้อีกดอกหนึ่งใบไม้บัง แน่บ่เห็น ก็ไปเอากัน หลบ พ้นสายตาข้าพเจ้า อีกหนึ่ง โอ้ย เอาละละ สองดอกนี่ โอ้ย แดงใจวายเลี้ยวเห็นแต่ไกล ตั้งโครอยู่โอ้ยไผเห็นนอนนี่เนาะ โอ้ย สุดยอดความงามเลยค่ะนี่ ผึ้งแดง สวยงามมาก โอ้ย อยู่ผู้เดียวตี ไม่มีหมู่ตี หา โอ้ย สร้างอยู่ผู้เดียวแท้เนาะ อือ ใหม่ๆนะหลายคนย่างกายไปกายมากก็บ่เห็น อันจะคู่อยู่ในป่าพี่ ดอกหนึ่ง โอ้ยจนเถา มันไกลไปไกลมาใหม่ๆมันหนา เป็นโบเคีย ซ่อนอยู่ในนี้ซะแล้ว ฉันก็บ่เคลียร์คือกันค่ะฉันบ่มักเคลียร์ หึนอนแองแม่งอยู่นี่โอ้ย ดอกน้อยๆ สงสัยคน ย่างไกลไปไกลมา เห็ดออกบ่หลายก็เลย ย่างไกลเห็ด นี่ดอกหนึ่งโอ้ย นั่นสิหาพ่อเด้อค่ะเด้อ เห็ดผึ้งแดง ย่างอ้อมไปอ้อมมา เยี่ยนอยู่นี่แล้ว ผลงาน ผึ้งน้ำอ้อยเห็ดทานเห็ดผึ้งแดง มื้อนี้